สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ เจอกันยามค่ำพี่น้องนะครับ ตอนค่ำๆ ตอนยามมื้อแลงครับ วันที่ 21 มิถุนายน 2567 นะครับ ผมจะพาไปบ้านเจ๊ลอตเตอรี่ครับผม วันนี้นะครับ ลูกสาวเจ๊เพิ่นมาจากเมืองเลยนะครับ แผงจากเมืองเลยนะครับ มื้อนี้เพิ่นเอาสลากกินแบ่ง เอาลอตเตอรี่มาให้เจ๊ลอตเตอรี่นะครับ ลูกสาวเพิ่น พี่น้องจะพาชมบรรยากาศยามแลงเบิ่งท้องฟ้าพี่น้องคือเป็นสีแดงนะครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับผม <laughs> มื้อนี้นับไปเบิ่งจะได้เมนูหยัง น่าจะมีเชฟคนใหม่วันนี้นะครับ ลูกเขยเจ๊เพิ่นน่าจะโชว์ฝีมือนะครับ วันนี้นะครับ เบิ่งบรรยากาศท้องฟ้าพี่น้อง ท้องฟ้าคือเป็นสีแดง โอ้ นะครับ ท้องฟ้า สีคือเป็นสีจั่งซี้พี่น้องนะครับ ฝนไม่ตกอากาศร้อน <laughs> บ้านเจ๊เพิ่นเป็นร้านค้านะพี่น้องเนาะ คนก็จะพลุกพล่าน คนก็จะหลายแน่นะครับ มื้อนี้จะพาเอฟซีมาเบิ่งนำกัน ว่าบ่าวเฒ่านะครับ สั่งจองลอตเตอรี่ตัวไหนไว้นะครับ งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2567 นะครับ ก็จะเอาแผงของลูกสาวเจ๊เพิ่นนำ แล้วก็แผงของเจ๊ด้วย แผงเจ๊แผงไม่ใหญ่นะครับ เบิ่งท้องฟ้า ให้เห็นบรรยากาศท้องฟ้าก่อนนะครับ ท้องฟ้าเบิ่งพี่น้อง คือเป็นสี สีคือแดง เอา นะครับ ด้านหน้าพี่น้อง ด้านหน้าเป็นวัดบ้าน วันนี้เป็นวันพระพี่น้อง ได้ยินเสียงตีกลองบ่ เอานะครับ พาไปถาม วันนี้ เอ้า เจ๊เองท่านได้มา นะครับ น้องทรายทำอะไรอ่ะ สวัสดีน้องทราย
สวัสดีค่ะพี่โจม
นี่พี่น้องนะครับ จะพามาถามนะครับ เลขดังเลขกระแสจากเมืองเลย เดี๋ยวมื้อนี้จะเอา
โอ้ เลขดังเลขกระแส
แต่ว่าเดี๋ยวรอก่อนก็ได้พี่น้อง วันนี้จะเอาลอตเตอรี่ มาแล้วบ่ได้มาแล้วบ่น้องทราย
มาแล้วค่ะ
มาแล้วน้องทรายทำอะไร
ล้างหอมทำผัดเผ็ดหมูป่า
ผัดเผ็ดหมูป่านี่ครับ ลูกสาวเจ๊นะครับผม เชฟพาไปเบิ่งเชฟ วันนี้ อันนี้หมูป่านะครับ สวัสดีเชฟบอยฟิชชิ่งพี่น้องนะครับ ลูกเขยเจพี่น้อง มื้อนี้มีเชฟ ท่านผู้ชม เจ๊ยังไม่มา หมูป่าเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ เดี๋ยวจังรอเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เดี๋ยวจังมาเบิ่งนำกัน ว่าบ่าวเฒ่าจะเอาฉลากกินแบ่งตัวไหน วันนี้เชฟมาเองจากเมืองเลย <laughs> เมนูไทยด้วยพี่น้องเนี่ยหมูป่ามาบ่อย
ครับ
หมูป่าท่านผู้ชม อันนี้พริกแกง พริกแกงมาบ่อย
ครับ
พริกแกงนะครับ เอาเดี๋ยวจังรอพี่น้องนี่ มื้อนี้ได้เชฟจากเมืองเลย จะมาโชว์ฝีมือเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยน <laughs> จะได้เบิ่งเชฟคนใหม่นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวรอ เดี๋ยวจังเบิ่งนำกันว่าบ่าวเฒ่าจะหยิบสั่งสลากกินแบ่งสั่งลอตเตอรี่ตัวใดเนาะพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศท้องฟ้าสีแดงนะครับผม ขอบคุณนะครับผม
ไปนู่นนี่นั่น
เจ๊เพิ่งมา
ไปขายอันนั้น ไปขายก๋วยจั๊บให้น้องทราย
เจ๊เพิ่งมา
หมดแล้วให้
เอาน้องทรายเอาก๋วยจั๊บมาด้วยเหรอ
หมดแล้ว
เอาทำไมไม่บอกจะได้ช่วยอุดหนุนด้วย
ดาราประจำช่อง
ฮะ
เอาทำไมไม่เอาไว้ให้บ้าน
<laughs>
มันอร่อยมาก
มันอร่อยมากเหรอ
ต้องขายหมด คนเลยต้องกินใช่ไหม มีแหนมเนือง
อ่ะ สวัสดีครับเจ๊ ไปไหนมา
อันมันจะไปขายก๋วยจั๊บแม่บ้านเรา
ไปขายก๋วยจั๊บ
หมดแล้ว
หมดแล้ว
ชาวบ้านข้ามนาดำ
เอา น้องทรายบ่ได้มาหลายบ่
บ่ค่ะ เพิ่นได้มา 300-400 เงินหนึ่ง
บ่ เอาเพิ่นได้มาจากหอ
น้องทรายได้มาจากหอ ไปขายได้เงิน 360
เอามาไม่เยอะ
ไม่เยอะ
โอ้ย
ก็ปิดขายจากตลาดเขาก็เลยเก็บมา
เอา เดี๋ยวจังรอ เดี๋ยวจะมาเบิ่ง เดี๋ยวค่อยมาดูสลากกินแบ่งด้วยกันนะครับผม
เอ้า น้องทรายติดแล้วมั้ง
นี่ครับผม น้องทรายเตรียมเครื่องนะครับ จะผัดเผ็ดหมูป่าวันนี้
อ๋อ มีไง
เออ พี่น้องมาเบิ่งอันนี้ เอ้า เมื่อกี้เห็นหลายลูก อันนี้
ขนุนใหญ่
ทุเรียนพี่น้อง ทุเรียน เอ้ย ขนุน
บ่มักดอกบักทุเรียนหน่อยนี่บ้านดองบ้านเฒ่า
อันนี้ขนุนพันธุ์หยังน้องทราย
จำปาดะ
จำปาดะพี่น้อง ขนุนจำปาดะ
มันล็อตสุดท้ายแล้ว เหมือนแล้ว บ่แม่นยามบักมี่แล้วบัดนี้
บ่แม่นยามบักมี่แล้ว
เนื้อสีส้มมันบ่ มันจะจืด สีส้มค่ะ เนื้อสีส้ม
บักมี่จำปาดะ ปลูกอยู่บ้านบ่น้องทราย
ปลูก หญ้าปลูก
หญ้าปลูก <laughs> หญ้าปลูก เอาแผงมาเบิ่งนะเจ๊
เอาเฮายับไปนี่ก็ได้จ้ะ
บ่เป็นหยัง
ทางนี้บ่
เดี๋ยวมาดูแผง เดี๋ยวมาดู แผงน้องทรายมาด้วย เอาแม่ เมื่อกี้โทรไปหาแม่จากฮ่องกงอยู่ที่พี่น้องได้เพิ่นติดสาย เดี๋ยวจะโทรหาแม่เพิ่นอีกว่าแม่งวดนี้เพิ่นจะสั่งจองตัวใดนะครับท่านผู้ชม วันนี้มีแผงของน้องทรายมาด้วยนะครับ เลขดังเลขกระแสรอพรุ่งนี้ได้พี่น้องเด้อจากเมืองเลยนะครับ วันนี้มาดูนะครับ ที่สั่งจองไว้
เดี๋ยวหนูไปเอาในกระเป๋า
โอ้ อันของเจ๊ดึงมาเลยเจ๊ เจ๊จะไปไหน
เอาให้เจ๊อยู่นี่เหรอ
เจ๊ต้อง
มื้อนี้เอฟซีสิว่า โอ้ย เจ๊คือบ่เฮ็ดกับข้าวมา
<laughs>
มื้อนี้มีเชฟมาจากเลย
เจ๊
ฮะ
มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดกับข้าวเล่นบ่
มื้อนี้ฮ้อนคือเก่า
เออ
อะไรบ้างคะ
อ่ะ เจ๊ที่ผมสั่งไว้นะครับ 05
เอาเจ๊ขึ้นมา
05
ข้างล่างพี่
อ่ะ 05 เอาหมด
โอ้ ไม่เยอะนะงวดนี้
โอ้ มี 005 205
มีคนเอาไปเยอะเลย เดี๋ยวมาอย่างละสี่
นี่ดิ
อันนี้ 05
ใส่ละ
805 นี่ไง
มีสี่ใบนี่เองนะ บ่าวเฒ่า
เอ้า ใครเอาไปใบหนึ่ง
ไม่ใช่ มันมีมาแค่นี้เพราะว่า
อ๋อ
คนจองเยอะ
สี่ใบ
โอ้ ได้แค่
สี่
ได้มาน้อยเหรอน้องทราย
ใช่ อุ้ย 950 สวยด้วย
เอา 50 มา
บ่าวเฒ่า
ตัวนางเลย
แบ่งให้อีกเจ้าหนึ่ง
ท่านผู้ชม
ของหนูก็มีนะ
อันนี้นะครับ
เดี๋ยว
พอดีที่จริงว่าจะรอความฝันพี่น้อง แต่ว่าเจเราจะไปลงตลาดมื้ออื่น
มื้ออื่น
เพราะว่าถ้าบ่เอามื้อนี้
ก็คือ
ก็คือจะบ่ทันเพราะว่าพรุ่งนี้เป็นตลาด
ค่ะ ใช่
ตลาดคลองถมตอนเช้า
แม่น
เจ๊เขาจะไปนั่งตลาดตอนเช้า
แม่น
ก็เลยบ่าวเฒ่าเอานี่แหละครับ จากนครพนม งวดที่แล้วนี่ 04 ของเพิ่นตรงๆ
แม่น
นะครับ แต่ว่างวดนี้เพิ่นเน้นมากคือ 05
แม่นค่ะ
บ่าวเฒ่าเก่า 0550 นะครับผม 0550 นี่ครับ จากนครพนม 03 05 09
แม่นค่ะ
ของน้องทราย แผงน้องทรายมีไหม 05
05 มีไหม
มีค่ะ
อ่ะ ดึงมา น้องทรายดึงมาหมด ดึงมาหมด แผงน้องทราย
50 ได้ไหมคะ
ได้
50 ก็เอาด้วย
มีเท่าไหร่เหมาหมด
เอา 005 ได้เท่าไหร่ 05 ได้สี่ใบเลยน้องทราย
ได้ห้าใบค่ะ
เอา 05 ได้ห้าใบ
0550
อ่ะ 50 มา เอาพี่น้อง แต่ว่าปู่ 38 คือว่าศูนย์ดับล่างเนาะบัดนี้เนาะ
คิดว่ามีได้บ่าวเฒ่าเจ๊
เอา โอ้ 950
อุ้ย คือกันเลย
เลขสวย
ตกใจหมด
<laughs> แผงของน้องทราย ได้ 0550 อย่างละห้าใบ เป็น 10 ใบ ของเจ๊ได้อย่างละสี่ใบ เป็นแปดใบ 18 ใบนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวบ่าวเฒ่าว่าจะเอาตัวนี้นะครับ 09 บ่ เอา 09 หรือ 90 เอา 09 มาเจ๊
ไม่กลับใช่ไหมคะ
09 เอาของเจ๊ 09
โอ้ย ร้อนจังเลย
เอาของน้องทราย แผงน้องทราย
แผง ทราย 09 มีไหม
แผงน้องทรายเอา
มี
เอา 90 แผงเจ๊เอา 09 แผงน้องทรายเอา 90 ลองสลับกัน
ออกเบิด
นี่
90 ก็สวยนะ
เอา นี่ ของน้องทรายเป็น 15 ใบนะครับ นี่พี่น้อง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อันละเท่าไหร่เนี่ย
เออ
ให้แอดมินทอนตังค์ก่อน
อันละเท่าไหร่เนี่ย
นี่ครับ
ทอน 6 บาทให้แนน
บ่าวเฒ่าหยิบนี่เลยพี่น้องเด้อ จากนครพนม 05 09 นะครับผม
03
แต่ 05 50 เอาหมด 0550 นี้ได้อย่างละเก้าใบเป็น 18 ใบนะครับ 09 นี้ได้สี่ใบ 90 ได้ห้าใบนะครับ ท่านผู้ชมเอาในนี่แหละ บรรยากาศก็ฮ้อน
ฮ้อน
มื้อนี้เจแล้วสบายเบิ่ง
โอ้ย จิบกับไปพักจิบ
อย่าว่าแต่เหงื่อเจได้เจ
โอ้ย
คือเปียกสั่น
ร้อนไง ฮ้อน
เอาเบิ่ง
บ่าวเฒ่าว่ามันอาบน้ำ
บ่าวเฒ่าก็อาบน้ำ เจ๊ก็อาบน้ำ มันฮ้อนคักแม่หมู
บ่าวเฒ่าเพิ่นเป็นคนขี้ฮ้อน
15 กับ 12 วันนั้น 12
เดี๋ยวจากเลขดังเลขกระแสจากเมืองเลยรอพรุ่งนี้นะท่านผู้ชม รอพรุ่งนี้
ค่ะ ตอนเช้า
เนี่ยครับ น้องทรายยังอยู่อยู่ก็เลยไม่รีบ น้องทรายบอกว่าหลุดสองงวดนะน้องทรายเนาะ เอาแต่ว่ากับใกล้เคียงนี่น้องทราย เอา
สุยบอกพี่ส้ม
เออ
สุย
ใกล้เคียงนะพี่น้อง งวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ให้ 30 ออก 31
เลขกระแสเลขดังรอ
เลขกระแสเลขดัง
รอพรุ่งนี้
นี่แหละครับ มาจากเมืองเลย
ค่ะ
มาส่งตรงมา
สั่งส่งตรงมาเลย
มาเยี่ยมแม่
มาเยี่ยมแม่น้องทราย
3 เดือนมาทีนึง
<laughs> มาเซอร์ไพรส์บ่น้องทราย
เซอร์ไพรส์
มาเซอร์ไพรส์
ก็ฮ้อนฮ้อน
เออ
ฮ้อน
อันนี้นะครับ วันนี้เมนูผัดเผ็ดหมูป่าจากเมืองเลย หมูป่ามาจากเมืองเลยบ่
เจ๊บ่ได้เฮ็ดดอก
หรือ
หนองบัวลำภูค่ะ
หนองบัวลำภูว่ะ
ตลาดภูพาน
อ๋อ แวะอยู่หนองบัวลำภู
ค่ะ
แวะอยู่หนองบัวลำภู
บ่าวเฒ่าก็ฮ้อน เจ๊ก็ฮ้อนเยี่ยมไปเบิด
ฮ้อน
ป๊าด
จากนครพนมเพิ่นย้ำมาอีกบ่เจ๊
เพิ่นก็ย้ำมาอยู่ แต่ว่าเพิ่นก็ก่อนหวยออก 3 วันเหมือนเดิมบ่าวเฒ่า
อ๋อ แต่ว่าเพิ่นทันได้บอกมาบ่
ฟ้าวคำนวณบอก ฟ้าวบอกเอฟซี
อะไรคะ
เลขอะไร
จะตองหมดก็ไม่ตอง
อ่ะ ใส่น้องไส้เลขหยัง
เลขแปด
โอ้ เลขแปด
โอ้
มันจะตองหมดก็ไม่ตอง
น้อง น้องไส้เอาไว้บ่บัดนี้
65
บอ ถ้าขาย
น้องขาย
เอาพรุ่งนี้ก็ไปลงตลาดกับเจ๊ไหมพรุ่งนี้
ลงแผงค่ะ
พรุ่งนี้ไปกับเจ๊
อันลูกค้า ลูกค้าบางคนก็บอกว่า จะเอาเลขแปลกๆ เรียกเอา อย่างข้างหลัง คือว่า 8 ก็ 8 หมด ข้างหน้า 6 ก็ 6 หมด จังซี่แหมค่ะ บางลูกค้าเพิ่นยังมา
เอานะครับ มีแค่นี้ แม่นบ่น้องไส้ มีแค่นี้ 05 50 นี่เอาหมดท่านผู้ชม ของเจ๊นี่ได้อย่างละสี่ใบเอง 05 50 ได้อย่างละสี่ใบของน้องทราย 05 50 ได้อย่างละห้าใบ แล้วก็บ่าวเฒ่าเอา 09 ของเจ๊ เหลือ 90 ไว้ให้เพิ่นนำพี่น้องเนาะ แล้วก็ของน้องทรายเอา 90 เหลือ 09 ไว้นะครับ ทั้งหมดกี่ใบน้องทราย
อันนี้ 15 ค่ะ
ของน้องทราย 15
อันนี้ 12
อันนี้ 12 27 ใบ นี่ครับ บ่าวเฒ่า ที่จริงว่าจะรอความฝันก่อนที่พี่น้อง แต่ว่าพรุ่งนี้แผงเจ๊กับแผงเนี่ยลูกสาวเจ๊
ไปนั่งตลาด
นั่งตลาด
นำกันแม่
ถ้ายังไม่เอาไม่น่าจะเหลือ
บ่เหลือ เจ๊บอกเลยว่าพรุ่งนี้น่ะ ถ้าไปลงตลาดนี่ติด 9 จะขายดีค่ะเพราะว่ากระแสมามื้อเช้านี่ไปเล่นตลาด
จะขายดี
เขาบอกว่าติด 9 นะขายดี มีคนสั่งจองเจ๊ติด 9 เกือบเยอะอยู่เด้
เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอนะครับ บ่าวเฒ่ากะนี่แหละครับ หยิบจากนครพนมเพิ่นนี่แหละแต่ว่า
ค่ะ
03 ท่านเอา งวดนี้เน้นที่ 05 กับ 09
บ่าวเฒ่าละงามๆ ดิ
นะครับ 903 เนาะ
แม่น
มันจะ
เจ๊อย่าลืมดึง 5995 ออกไว้นะเด้อ
เอาหมดใช่ไหมคะ
เอาหมด มีเท่าไหร่เอาหมด
ได้ ได้ 59 ของแม่ทรายเอาไหม
95 ของน้องทรายอย่าพึ่ง
อย่าพึ่ง
อย่าพึ่ง
เอานะครับผม
ค่ะ
ขอบคุณเจ๊ลอตเตอรี่นะครับผม เอาพี่น้องพ้อกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
แม่เบิ่งตา
ขอบคุณค่ะ